ทีนี้มาดูในกรณีของแรงนะครับในกรณีที่เราจะใช้แปลงแรงเนี่ยทีนี้แปลงแรงก็แปลงได้นะครับคุณก็สามารถที่จะแปลงแรงในพิในเขาเรียกอะไรนะ ในระบบ ไซกับเอต้าเนี่ยให้เป็นแรงในพิกัด xy นะครับให้เป็นแรงในพิกัด xy ทำอย่างไร อันดับแรกก่อนอันดับแรกนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมจะแปลงแรงให้ดูนะครับทีนี้การแปลงแรงนะครับแปลง แรง ในแนวแกน เข้าระบบแกน xy เข้า xy ให้หมดนะครับเข้า xy นะครับก็คือคุณก็เริ่มต้นจากตัวนี้ใช่ไหมครับคุณก็เริ่มต้นจากอะไรครับF1 F2 แบบนี้ใช่ไหมครับ F1 F2 แบบนี้ คุณก็เริ่มต้นจาก F1 F2 แบบนี้นะครับเท่ากับอะไรครับ AE ส่วน L ลบ AE ส่วน L ลบ AE ส่วน L แบบนี้ AE ส่วน L แล้วก็ U 1 U 2จริงๆผมใช้ U ใช้ V เนี่ยเดี๋ยวเวลามันเป็นของแกน x แกน y ผมจะไม่ใส่เป็น u 1 x อะไรไหมนะเพราะ u มันคู่กับ x อยู่แล้วแต่อันเนี้ยผมต้องใส่เป็นไซเป็นเอต้าเอาไว้เพื่อที่จะบอกว่ามันเป็น displacement ในอีกระบบหนึ่งอ่ะ ผมต้องใส่ u ผมต้องใส่แล้วเพราะไม่งั้นผมต้องใช้ u เป็นภาษากรีกใช้ v เป็นภาษากรีกนะครับซึ่งผมก็เขียนไม่ถนัดอ่ะผมเขียนอย่างนี้ก็แล้วกัน นะครับอันดับแรกสุดเลยให้คุณขยายเป็น4ตัว นะครับให้คุณขยายเป็น4ตัวขยายเป็น4ตัวทำไง ขยายเป็นแบบนี้นะครับขยายเป็นแบบนี้ ขยายเป็น4ตัวนะครับก็คือเป็น F1 แล้วก็เป็นแกน x เหมือนแกน x แกน y อ่ะนะครับ F2 ก็เป็นแกน x แกน y ขยายรอไว้แต่ว่ามันไม่มีตัวเลขหรอกมันไม่มีตัวเลขนะครับมันจะต้องได้ศูนย์นะครับมันจะต้องได้ศูนย์ ทีนี้มันจะได้ศูนย์ได้ยังไงก็คือคุณก็ขยายเมทริกซ์มาเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะกลายเป็น AE ส่วน L 0ลบ AE ส่วน L นึกออกว่ามันก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ศูนย์อีกตัวหนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ศูนย์ทุกตัวศูนย์ทุกตัว แล้วก็เป็น ลบ AE ส่วน L อยู่นี้ แล้วก็ AE ส่วน L นะที่เหลือเป็นศูนย์หมดตึบตึบอย่างนี้เป็นศูนย์หมดเลยเนี่ยขยายแต่ว่าคุณจะเห็นว่ามันก็จะมีตัวเลขอยู่แค่สี่ที่อ่ะมีตัวเลขอยู่แค่4ที่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นอะไรครับ U 1 V นะ ใช่ไหมผมเขียนควรจะเขียนแบบนี้ป่ะเนี่ยไม่ใช่ V มันไม่ใช่ไซน์ <laughs> มันต้องคู่อีกตัวหนึ่ง คู่อีกตัวหนึ่งนะ U 2 V 2นะครับก็คือไม่งั้นผมก็ต้องไปหาภาษากรีกมาใส่นะครับเพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาเขียนตัว subscript แบบนี้นะครับ โอเค นี้นะแบบนี้อันนี้ขยายขึ้นมาคุณก็จะเห็นว่าพอขยายขึ้นมาเนี่ยไอตัวที่มันไม่ใช่ศูนย์เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่4จุดนะครับมีอยู่แค่4ตำแหน่งที่เหลือก็เป็นศูนย์เต็มเลยนะครับเพราะว่าตรงนี้คุณก็จะเห็นว่าสุดท้ายมันเท่ากับศูนย์เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เท่ากับศูนย์เพราะว่ามันเป็นไปตามสมมุติฐานของเราอยู่แล้วว่ามันเป็น bar element เนี่ยนะครับมันรับแรงในแนวตั้งฉากไม่ได้อยู่แล้วไอในแนวเขาเรียกแนวตั้งฉากกับแกนไอเขาเรียกอะไร ตั้งฉากกับตัวมันเองอ่ะมันรับไม่ได้มันรับแรงแบบนั้นไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ใช่ two force member ไม่ใช่อะไรมันจะผิดสมมติฐานไปหมดเลยเพราะว่าทุกตัวคุณเห็นว่าสมาชิกเป็นศูนย์หมดทุกตัวเห็นไหม0 0 0 0 0ทุกตัวคูณอะไรก็เป็นศูนย์หมด นะครับแล้วหลังจากนั้นคุณก็มาใช้เมทริกซ์การแปลงนะครับเมทริกซ์การแปลงก็คือ ยังไงอะเมทริกซ์การแปลงก็คือคุณก็ใช้ไอ้ตัวนี้ฮะ ไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เห็นไหมก็คือคุณก็เพราะนั้นคุณก็ได้ออกมาเป็นอะไรครับแปลงอีกทีนะ step สุดท้ายนะครับ step นี้ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก่อนผมขอดูโพยก่อนนะดูโพยนิดนึงก่อน ใช้ชุดนี้นะใช้ชุดนี้นะครับก็คือไปใช้ชุดเนี้ยที่มันแปลงที่ไอตัวเวกเตอร์ที่เป็นระบบไซเอต้าเนี่ยเท่ากับมันมีเมทริกซ์การแปลงอยู่แล้วก็ เป็นไงครับแล้วก็มีตัว x y อะไรอยู่นะครับเป็นใช้เมทริกซ์การแปลงนะครับเขียนข้างล่างผมใช้สีส้มนะครับผมใช้สีส้มตอนนี้มันก็จะออกมาเป็นอะไรครับมันก็จะออกมาเป็น cos sin ลบ sin cos ศูนย์ไม่เขียนนะครับขี้เกียจละ ตรงนี้ผมบอกแล้วว่ามันใช้ได้ทุกเวกเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็เสียบเป็นเวกเตอร์ไอ้นี่เลยนะครับเป็น f1x f1y f2x f2y นะครับเสียบเข้ามาได้เลย นะครับก็คือเวกเตอร์นี้มากลายเป็นชุดนี้และเป็นเมทริกซ์คูณกันอยู่อย่างนี้นะครับส่วนไอตัวทางขวามือก็ยังเหมือนเดิมนะครับเท่ากับ อะไรครับก็จะเป็น AE ส่วน L นะครับ0ลบ AE ส่วน L ตรงนี้ขอเขียนเต็มๆทุกตัวนะครับเลข0เนี่ยนะครับตรงนี้ก็ยังมาเหมือนเดิมหมดทุกอัน ลบ AE ส่วน L 0 AE ส่วน L นะครับ0อีก4ตัว นะครับทางด้านขวามือก็จะเป็น ทางด้านขวามือทางด้านขวามือแปลงด้วยไหมทางด้านขวามือแปลงครับยังไม่เสร็จเดี๋ยวก่อนแปลงด้วยทางด้านขวามือก็ใช้สูตรเดียวกันโอ้โหเดี๋ยวก่อนมันลาดไปมันใหญ่ไป ทางด้านขวามืออย่าลืมครับทางด้านขวามือยังใช้ได้นะครับก็คือไอตัวเนี้ยไอ u อะไรเนี่ยที่มันเป็นของแกน sin theta ก็ยังใช้สมการนี้แปลงเหมือนกันนะครับคุณเห็นไหมครับว่าไอเวกเตอร์ของแรงเอยเวกเตอร์ของ displacement เอยก็ต้องใช้การแปลงอันเดียวกันนะครับก็คือตรงนี้ก็จะมีอะไรครับมี cos มี sin มีลบ sin มี cos นะครับตรงนี้ cos sin เมทริกซ์การแปลงนะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะครับทำไมใช้เซตามุมเดียวนะครับบอกแล้วนะครับทีแรกผมเข้าใจผิดนึกว่า2มุม นะครับทีเนี้ยผมใช้ uv เฉยๆง่ายๆได้แล้วก็คือ u 1 v 1 u 2 v 2ถ้าผมเขียนเฉยๆแบบนี้นะครับก็คือมันเป็นของแกน x y เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปใส่เป็น x เดี๋ยวงง นะ คุณก็จะเห็นว่าตอนนี้งานมันงอกเห็นไหมครับงานมันงอกมาอื้อเลยนะงานมันงอกมาอื้อเลยก็คือทำยังไงต่อครับคุณก็เอาไอตัวเมทริกซ์การแปลงเนี่ยสมมุติตรงนี้มันเป็นเมทริกซ์การแปลงใช่ไหมครับเป็นเมทริกซ์ T ใช่ไหมครับคูณกับเวกเตอร์ F เท่ากับอะไรครับเท่ากับเวกK แล้วก็มีอะไรครับมีเมทริกซ์การแปลงใช่ไหมครับแล้วก็มีเวกเตอร์ของ U ใช่ไหมครับU อันนี้เมทริกซ์ผมใช้2ขีดแล้วกันนะ F อย่างนี้แล้วก็ K ก็2ขีด T ก็2ขีดแบบเนี้ย คุณต้องเอาไอตัวเขาเรียกอะไรนะตัว transpose ไอ in ไม่ใช่ transpose inverse เข้ามาทำทางซ้ายอีกนึกออกไหมเอา inverse เข้ามาทำทางซ้ายอีกก็คือ ไอ t inverse เนี่ย t -1เนี่ยนะครับทางซ้ายนี้ก็มี t -1เข้ามาทำทางซ้ายอีกใช่ไหมครับเนี่ย นะครับตรงนี้ออกมาเดี๋ยวมันจะเหลือเมทริกซ์เอกลักษณ์นะครับแล้วก็สุดท้ายจะกลายเป็น f เท่ากับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่นะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมเอาผลสรุปสุดท้ายให้คุณแล้วกันนะครับว่ามันได้อะไร